ไม่ถูกเป้า ทำมั่ว มั่วซั่ว ทำไม่ถูกจุด ธรรมะเป็นธรรมชาติ ทุกคนมีธรรม ทุกคนมีธรรมทั้งนั้นเลย ธรรม ทุกคนมีธรรม ทุกคนมีนาธรรม มีนาบุญ แต่ขาด การกระทำคือ การปลูกพืช ปลูกสัตว์ปลูกพืช ผลผลิตมันเลยไม่เกิด นาธรรมคือ ไม่ได้ปลูกศีลปลูกธรรมใส่ใจ ปล่อยนามันรกรุงรัง นาบุญนั่นแหละ มันรกรุงรัง มีแต่วัชพืชเต็มไปหมด วัชพืชคืออะไรความโลภความโกรธความหลง อยู่ในใจตัวเอง มันเต็มไปหมดเลย ท่านจึงว่า มาตรงนี้ มาเพื่ออะไร เพื่อชำระ ความโลภความโกรธความหลงในใจตัวเอง ให้มันเบาบาง สุดท้ายมันก็ให้หายไป ทำไปเรื่อยๆ ทำไปทำไป ทำเหมือนเราทานข้าวนะ ทำไปกินไปทานไป ถึงเวลามันจะอิ่ม ธรรมะเหมือนกันทำไปเรื่อยๆสะสมบารมีไปเรื่อยๆ ถึงเวลาบารมีมันเต็มแล้วไม่ต้องบอกว่า เนี่ยบารมีของใครของมัน อิ่มพอแล้ว เราเดี๋ยวนี้เราหิวได้หิวอยู่ แต่ไม่ทาน มีธรรม แต่ไม่ทำ ทุกคนมีธรรมแต่ไม่ทำ มันเลยว้าเหว จิตใจว้าเหว จิตใจเป็นไม่มีที่พึ่ง ตรงนี้สำคัญที่สุดเลย จิตใจ มีแต่ความว้าเหว ขาดที่พึ่ง เราพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ พูดไปแต่ไม่ถึงใจ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะ พูดไปพูดไป พูดอยู่แต่ปาก ใจไม่ถึงพุทธัง ใจไม่เข้าพุทธัง ธัมมังสรณังคัจฉามิ มีแค่ปากลมเฉยๆ ถ้าถึงใจแล้ว ถ้าถึงใจแล้วประเสริฐเลิศ ตรงนี้ คุณของพุทธพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ ไม่มีประมาณ ถ้าทำใจมีสรณะที่พึ่งแล้ว ไม่มีประมาณ ไปที่ไหนมีแต่ความสุขโขเวโก มีแต่ความสุขความ เจริญขึ้นมาในใจ เราเกิดขึ้นมาอย่าประมาทนะ ผู้จะเกิดมาได้เนี่ยมันเป็นของธรรมดานะ คือจะเกิดมาได้เนี่ยเป็นของธรรมดา การเกิดมันเกิดยาก เกิดมาแล้วใช้ชีวิตตัวเองไม่คุ้มค่า เป็นโมฆะบุรุษ โมฆะสตรี มีประโยชน์เกิดขึ้นมา แต่ท่านนึกว่าไม่ให้ประมาทในชีวิตนะ พุทธเจ้า เร่งทำความดีหนีกรรมชั่ว จะทำตัวใฝ่ปัญหา มันเจริญศีลสมาธิและปัญญา จึงจะพาให้สุข ทั่วนิรันดร์เอวังพอแล้ว <laughs> เอาเราไม่พูดหรอกหลวงปู่พูดไปหมดแล้ว